อาหารอาหารเสริมนะอาหารเสริมก็ใส่ตามปกติทีนี้ถามว่าแล้วธาตุอาหารรองล่ะจำเป็นไหม
อ่าค่ะ
ด้วยสภาวะที่ทุเรียนไม่ได้ขาดน้ำถามว่าต้นทุนในการผลิตต่ำนะ คุณก็ต้องคุมให้มันต่ำไปด้วยเพราะโอกาสมาแหละ ธาตุอาหารรอง ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่อาหารเสริมยังคงต้องอยู่ตลอดนะอาหารเสริมนี่ก็คืออยู่ตลอดนะ
ค่ะ
คือ
ก็อย่างพวกเอ่อเหล็กสังกะสีแมงกานีสโบรอนอ่าค่ะ
ครับใช่เจ็ดตัวนะเจ็ดตัว เจ็ดตัวถ้าจะมีใครจะไปใส่เอมีตัวที่แปดลงไปก็ได้นะ ก็มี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 บางสูตรที่ทำออกมาเก้าตัวก็มีนะอาจจะมีแมกนีเซียมกับโบรอนบวกเข้ามาหรือบางตัวก็บวกสังกะสีเข้ามาแล้วแต่เจ้าของ
อ่า
แบรนด์แต่ละแบรนด์ก็จะทำกันนะ
ค่ะ
เจ้าของยี่ห้อนะยี่ห้อ
อ่า
ภาษาบ้านเราก็ยี่ห้อนะ
ค่ะแล้วเหมือนอย่างหนาวอะค่ะนอกจากจะที่ที่มันอะจะทำให้กระทบในเรื่องของโรคแล้วก็มีแมลงมีอะไรพวกนี้เข้ามาอยู่แล้วในช่วงดอก
ครับ
หนาวเนี่ยกระทบอะไรอีกบ้างคะในของทุเรียน
ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเวลาเวลา แต่พ่นยาตอนนี้ต้องให้ระวังเรื่องฟูซาเรียมนะฮะฟูซาเรียมก็จะมากับอากาศหนาวนี้แหละ
อืมแห้ง
ก็จะมามามากับหนาวนี้ด้วยนะฮะ ก็สังเกตดูว่าถ้าของใครเป็นช่วงนี้ก็จะมองเห็นชัดเลยนี่พอโดนอากาศหนาวปุ๊บเนี่ยใบก็จะเหลือง
ๆค่ะ
เห็นชัดเลย
เขาจะแสดงอาการเลย
แสดงอาการเลยชัดเจนเลยเพราะงั้นเวลา พ่นยาเนี่ยนะ ในกลุ่มยาฆ่าเชื้อราช่วงนี้ก็จะมีความจำเป็นเนื่องจากว่า
ค่ะ
อากาศช่วงนี้มันไม่ได้ร้อนแห้ง มันหนาวแต่มันไม่ได้ร้อนแห้ง
อืม
เพราะงั้นเกี่ยวเรื่องของโรคเนี่ย ก็จะเข้ามา
ค่ะ